ไงชมพู่น้ำจิ้มจะพอไหมวันนี้
พออยู่แล้วเจ๊ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกหนูดูแลอยู่
ลูกค้าเยอะนะพอไหม
พอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกหนูอยู่
รอบดึกอีกนะเธอ
แล้วเจ๊จะห่วงอะไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพอสบายมาก
ฮัลโหลค่ะฉันเจ๊วลีจ้าอ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวนี้เลยเหรอคะได้ค่ะชมพู่ฉันฝากร้านเธอหน่อยนะฉันมีธุระต้องออกไปเดี๋ยวนี้แล้วล่ะเธอ
อะไรเจ๊ ได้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 ไปให้สบายไม่ต้องห่วง
ดูร้านให้ดีนะ
ดี
เออฉันฝากร้านเธอนะ
ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรต้องห่วงไปเลยไปนานๆเลย
จ้ะโอเค
จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาดีวะเนี่ย เฮ้ย เจ๊ไม่อยู่นี่หว่า ได้การละ ใช้ QR code เรานี่แหละ รอดแล้วเรา
วันนี้จะกินหมูสะเต๊กไหมคะ
กิน
กินกี่ไม้คะวันนี้
10 ไม้
กิน10 ไม้เหรอคะ เอาหมูสะเต๊ก10ไม้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะสักครู่นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะได้แล้วนะคะที่สั่งไว้
เท่าไหร่คะ
อ๋อสักครู่นะคะ สแกนตรงนี้เลยนะคะตรงนี้เลยจ่ายง่าย
120นะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแวะมาใหม่ค่ะ
มาลูกกลับบ้าน
Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof.
อุ๊ยจ่ายตังก่อนไหมคะพอดีกลัวแบตหนูหมด
เออเออจ่ายก่อนก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวแบตหมดใช่ไหม
ค่ะ
เออส้มเรียกเขาเลยว่าจ่ายตังค์
เจ๊เก็บตังค์ด้วยค่ะ
อ๋อได้ค่ะชมพู่เก็บตังค์ลูกค้าโต๊ะหนึ่งด้วยจ้า
ได้ค่ะเจ๊ ขออนุญาตเก็บเงินนะคะ
เท่าไหร่คะ
180 บาทค่ะ
สแกนนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ อุ๊ย เงินเข้าแล้วฉันมีเงินใช้หนี้แล้ว
I knew that I would.
เจ๊
สวัสดีค่ะ คุณนายผู้กำกับ
สวัสดีจ้ะ ที่พี่สั่งไว้เรียบร้อยหรือยัง 50 ชุด
50 ชุดค่ะอ๋อได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ
พี่ไปส่งที่แค งั้นมาสแกนเลยมาสแกนเลย
ได้ค่ะ ชมพู่ เอาใบสแกนมาให้คุณนายผู้กำกับหน่อยแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ สแกนตรงนี้ค่ะ 400 บาทค่ะ
ทำไมไม่ใช่ชื่อเธอ เธอเปลี่ยนชื่อเหรอจ๊ะ
ไม่นะ
อ้าวก็นี่
อ้าวแล้วนี่ชื่อใครอ่ะ
ก็ถามเธออยู่ว่าชื่อใครนี่ไง
ไม่ใช่ค่ะปกติเป็นชื่อ
อ้าว ไม่ใช่ชื่อนี้
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
ไม่น่าล่ะ3 วันนี้ยอดฉันไม่เข้าเลย เงินฉันไม่เข้าเลย
อ้าว ไม่ใช่ชื่อเธอเปลี่ยนเหรอ
ไม่ค่ะคุณนาย
มันไม่ใช่ชื่อเธอนะวริศ พี่ว่าต้องมีอะไรผิดแปลกแล้วแหละ
ฮะ สุปิยาชื่อใครอ่ะ
ฉันว่ามีการทุจริตแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน คุณนายอยู่ตรงนี้พอดีเลย เดี๋ยวเราต้องแจ้งความแล้วล่ะ
แจ้งความ ทำไงดี สวยละตู
สุปิยาชื่อใคร ยายชมพู่
<laughs> สุปริยาชื่อหนูเองค่ะ
ยายชมพู่ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจแกเธอไม่สมควรอยู่ ออกไปได้แล้ว
หนูไม่ออก ถ้าหนูออกแล้วหนูจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอนะยายชมพู่ ฉันให้เธอดูร้านเธอทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไง คุณนายคะ หนูขอแจ้งความตรงนี้เลยค่ะ หนูรับไม่ได้ ไม่ให้อยู่แล้วไม่สมควร แจ้งความเลยค่ะ
วริศ พี่ขอ พี่เป็นคริสเตียน พระเจ้าของพี่ให้เป็นความรัก เป็นการให้อภัยและให้โอกาส พี่ขอนะ ขึ้นมา เจ๊เขาให้โอกาสแล้ว ผิดแล้วอะ กลับใจใหม่นะ
ค่ะคุณนาย
นะ ให้อภัยนะ
เจ๊ หนูขอโทษ หนูจะไม่ทำอีก หนูจะไม่เล่นการพนันอีก
ฉันให้อภัยเธอนะยายชมพู่ แกอย่าทำอย่างนี้กับคนอื่นอีกนะ